วันนี้พาท่านนักลงทุนรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศระหว่างเจ้าบ้านทีมอิตาลีพบกับทีมเยือนอย่างสเปน จะลงแข่งขันกันในเวลา 01:45 โดยประมาณของวันที่ 7 เดือนตุลา 2564 ที่สนามเซนชิโร่หรือจูเซปเป้เมอัสซาเมืองมิลานประเทศอิตาลี ซึ่งในตอนนี้ทีมอิตาลีอยู่ในลำดับที่ 1 ของตารางยูฟ่าเนชั่นลีก A กลุ่มที่ 1 และทีมสเปนอยู่ในลำดับที่ 1 ของตารางยูฟ่าเนชั่นลีก A กลุ่มที่ 4 โดยฝั่งเจ้าบ้านทีมอิตาลีนำโดยโรเบโต มันชินีผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคืออิตาลีมันชินีช่างแฮปปี้ 4-3-3 และคาดว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นหลักอย่าง 4-3-3 ในนัดนี้ ซึ่งตอนนี้เรตติ้ง 10 ลำดับนักฟุตบอลในทีมของศึกยูฟ่าเนชั่นลีกจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่างโลเรนโซ อิชินเย่ สเตฟานโน เซนซี่ เอเมอร์สัน พันมิเอลี่ จอโจ คิเอลลินี ลอเรนโซ เปเยกรินี นิโกโล บัลเลล่า ลีโอนาร์โด โบนุสซี่ ดานิโล ดามโบรซิโอ ฟรานเชสโก เอเซอร์บี และโดเมนิโก บราดี และส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างสเปน โดยมีหลุยส์ เอนริเก้ผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคือทีมสเปนไม่ไหวเอ็น 4-3-3 และหวังว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นหลักที่คล้ายกันด้วยแผน 4-3-3 และตอนนี้เรตติ้ง 10 ลำดับนักฟุตบอลในทีมของศึกยูฟ่าเนชั่นลีกจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่างฟาเบียน ลุยเซคิโอ เลกิลอน เซคิโอ ลามอส โลดิกตีอันโก อันคันโทล่า เฟรานตอเลส โฮเซ่ ลุยกายา ดาบิดเดเคอา อันบาโล โมลาตา และเซคิโอ บุสเกตผลงานหกนัดหลังสุดของอิตาลีเต็มเปี่ยมชนะเบลเยียม 2-1 และพอเลยเพนชนะสเปนอีก 4-2 จากนั้นพอมีฤทธิ์ชนะอังกฤษอีก 3-2 เกือบสยองบัลแกเรียกับสวิสสุดท้ายทิ้งให้คิดมามีฤทธิ์กับลิทัวเนียชนะไป 5-0 ครับผลงาน6นัดหลังสุดของทีมสเปนไม่มีเสมอมีแต่แพ้แต่ที่แน่ๆชนะคอโซวอด้วยสกอร์ 2-0 เกือบหัวหมุนแต่ไม่เพียกดจอร์เจียอีก 4 เม็ดเบ็ดเสร็จแล้วเข็ดทีมสวีเดนอิตาลีสุดท้ายก็แฮปปี้โครเอเชียกับสวิสและสิ่งที่สำคัญคือการโคจรมาพบกันของทั้งคู่ 6 นัดหลังสุดตั้งแต่วันที่ 6 เดือน 3 2014 จนถึงวันที่ 7 เดือน 7 2021 เบ็ดเสร็จแล้วสูตร 2-2-2 โดยอิตาลีเจ้าบ้านชนะด้วยสกอร์ 4-2 และ 2-0 เสมอกัน 2 นัดด้วยสกอร์ 1-1 สุดทึ่งสเปนเจ้าบ้านชนะด้วยสกอร์ 3-0 และ 1-0 ครับ